ต่อไปค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นราศีสิงห์
ราศี ค่ะ
ราศีสิงห์แม่
ผู้ชายราศีนี้เนี่ยชอบผู้หญิงที่ดูเก๋ๆดูสวยดูทันสมัย
อืม
แล้วก็สำคัญราศีนี้เป็นราศีผู้นำเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
จะไม่ชอบผู้หญิงที่ เป็นผู้นำมาสั่งเขามานำเขาไม่ชอบเลย
มาสั่งมาไม่ได้อืม ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะมาสั่งเขาต้องทำนู่นทำนี่นะ เขาจะไม่ชอบ
อืม
แล้วผู้ชายราศีนี้เนี่ย สมมุติว่าถ้าเราไม่อยู่ในสเปคคือไม่ได้สวยไม่ได้เก๋ไม่ได้ทันสมัยแต่
ค่ะ
บังเอิญมีแฟนราศีเนี่ยเราจะทำไงจะทำให้เขาแบบ
ค่ะ
สนใจเรา
อืมอืมอืม
อืมค่ะ
สำคัญที่สุดเลยคือเขาเป็นคนรู้จักบุญคุณ ถ้าเขาเดือดร้อนหรือว่าเขามีปัญหาเรื่องอะไรเนี่ยแล้วเราเข้าไปช่วยเหลือเขาเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
เขาจะค่อนข้างประทับใจแล้วเขา
อ๋อ
อืม
จะเก็บไว้ในหัวใจ
ค่ะ
แต่ว่าเขาอาจจะไม่พูด
อืม
อืม
ค่ะ
ถ้าเราทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราก็จะไปฝังอยู่ในความ
มัน
อ
รู้สึกเขา
จะไปอยู่ในส่วนลึกของจิตใจเขาเองโดย
ืม นะ
ครับ
อัตโนมัติ
ประทับไว้ในใจเลย
แล้วโดยเฉพาะยิ่งถ้าไปแสดงความชื่นชอบเขา
อืม
ค่ะ
แล้วก็แบบเหมือนกับเราเชื่อมั่นเขา แบบเหมือนกับว่าเยินยอเขามากๆเนี่ย
อืม
เขาก็จะรู้สึกว่า
อืม
ผู้หญิงคนเนี้ย เราต้องปกป้องดูแล
อ๋อ โอ้ยฟังดูโรแมนติก
อืม เนาะ
โรแมนติก
ถ้าทางจะชอบนั่นน่ะ
แต่ผู้ชายราศีเนี่ยเป็นคนขี้หึงเหมือนกัน
<laughs> อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแฟนกับเขาเนี่ยอย่าทำตัวลับๆล่อๆประเภทโทรศัพท์มา
ไปรับข้างนอกเอ้ยโดนแน่แน่
รับเลยไปรับข้างนอกนี่เอาละเอาละเดี๋ยวจะเริ่มมีปัญหาแล้วกับผู้ชายราศีนี้
<laughs> โดนแน่แน่ อื มนะ
เพราะเขาเป็นคนขี้หึง
ค่ะ
แล้วก็เป็นนักรักอีกราศีหนึ่งเหมือนราศีเมถุน
เหรอคะเจ้าชู้เหรอคะอาจารย์
โอ้ย เหรอ
มันไม่เชิงเจ้าชู้คือเหมือนกับว่าเขา
เครียดอ่ะไม่ใช่เกี่ยว
อาจารย์ใช้คำว่านักรักอ่ะ <laughs> ค่ะ
ด้วย คือเขาเป็นผู้นำไงพอเขามีลักษณะผู้นำ
กลายเป็นผู้นำปุ๊บผู้หญิงก็ธรรมดาที่อยากจะเข้ามา
อ๋อ
ต้องคิดอย่างนี้ในมุมนี้
แล้วเขาก็เหมือนกับว่า
อืม
จะช่วยเหลือ
เป็นคนดี
อ๋อ จิตใจดี
ช่วยไปหมด
ช่วยได้หมดอืมเจ้าชายนี่วีรบุรุษใช่ไหมคะ
อย่างนี้ <laughs> ผู้หญิงล่ะ
ผู้หญิงราศีสิงห์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผู้หญิงราศีนี้เนี่ยชอบผู้ชายที่บุคลิกดีมีความ
ค่ะ
ค่ะ
เชื่อมั่นมีความเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
อืม
คือไม่ชอบผู้หญิงผู้ชายที่แบบท่าทางจืดๆจ๋องๆทึ่มๆแบบ
ค่ะดูไม่เป็นฮีโร่
เรียบๆพวกนี้ไม่ชอบ
อะไรก็ได้
เลย
อย่างนี้ไม่มี
ไม่ได้
<laughs>
ต้องเป็นผู้ชายที่มีบุคลิกอะไรโดดเด่นต้องเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
ค่ะ
มีความเชื่อมั่น มีตัว
อืม
คล้ายๆพฤษภเนาะ
เป็นความเป็นตัวของตัวเอง
คล้ายๆพฤษภไหมสิงห์อะ
ไม่คล้ายไม่
พยายามจะไปเกี่ยวโยงให้คล้ายตัวเองให้ได้ ไม่คล้ายหรอ
แล้วคนผู้หญิงราศีนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างพิถีพิถัน
ค่ะ
เวลาไปไหนมาไหนกับผู้หญิงราศีนี้เนี่ย
ค่ะ
ระวังมากที่สุดเลยคืออากัปกิริยาที่แสดงออก
ห้ามยังไงคะอาจารย์
ก็อย่าง
ไม่รู้กาลเทศะ
ลักษณะแบบเกาหัวแคะจมูกหรือว่าทำโน่นทำนี่ที่ดูอากัปกิริยาดูไม่ค่อยดีนี่ผู้หญิงราศีนี้ไม่ชอบมาก
อ๋อ ไม่ได้เลยนะ หาวปากกว้างอย่างนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ อ๋อเคี้ยวเสียงดังอย่างนี้
ไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ให้เกียรติเขาพอเขาเห็นแล้วเขาจะ
โน อื ม
ไม่ค่อยชอบ
คือสรุปว่าต้องรักษามารยาทนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วสำคัญที่สุดเลย
ดูแล
อืม
ชอบผู้ชายที่เป็นเจ้าบุญทุ่ม
อ๋อเหร
เวลาซื้อของขวัญให้เขาก็ต้องของขวัญดีๆ
อืม
แพงๆเวลาให้เขาเขาก็จะโอ้ยอย่าเลยเกรงใจไม่ต้องซื้อแต่จริงๆอ่ะ
ค่ะ อะไร อ๋อ
ซื้อไปเถอะ
อืม
ปากจะพูดไปอย่างนั้นแหละ
อ่า หนุ่มๆที่มีแฟนสาวเป็นราศีสิงห์นะคะ
อืม
ครับ
ของขวัญนี่สำคัญ
สำคัญมากแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้าง
นะคะ
ไม่ค่อยแน่นอน
อืม
เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอย่าไปถือสาเขาจริงๆแล้วไม่มีอะไรแป๊บๆเดี๋ยวก็หาย ผู้หญิงราศีนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ใช้เวลาอยู่หน้ากระจกนานที่สุด
อืม
<laughs> เหรอคะในบรรดา12ราศี
อืม
ใช่บรรดา 12
เจ้าหล่อนนี่เลย
เหรอ
ราศี
แต่งตัวนานมาก
ไม่อาจารย์อย่ามองหนูก็อาจารย์บอกว่าหนูเวลาไปหนูไปพฤษภแล้วอย่างนี้คนอื่นดูอยู่เดี๋ยวจะเข้าใจว่าหนูราศีสิงห์หนูราศีสิงห์พฤษภแล้วนะใช่ไหม
ครับ
จบ
มา